สามสิบกีบ กราบสวัสดีนะครับนะคลิปนี้มากินซอยจุ๊น้ำกันครับแค่นี้นี่นะ เนื้อสันสดๆแดงๆเลยครับเห็นไหมครับแล้วก็ตับนี่ครับตับสดๆมันต้องเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับเห็นว่าตับสดครับ แล้วก็มีสามสิบกีบนะครับ นี่สามสิบกีบครับ กรอบๆสดๆนะวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศครับมากินอยู่หนาคอกไก่นะครับหนาคอกไก่ หลายคนว่าสิมันเหม็นเนี่ยนะแต่ว่า ผมมีระบบจัดการที่ดีนะครับคอกไก่ผมสามารถมานอนได้เลยนะครับบ่เหม็นนะครับ มาครับกินข้าวด้วยกันครับ มา ซอยจุ นี่ สามสิบกีบ สามสิบกีบหรือว่าผาคิริวนี่เป็นแจ่วขี้เพี้ยนะครับ นี่ แจ่วขี้เพี้ย อืม อืม ขมอำล้ำนี่แท้ อืม ผักขี้ริ้วสดๆนี่ครับต่อไปเป็นตับครับ นี่ อืม เนี่ยรสชาติที่ต้องการครับสดๆแบบนี้แหละ นี่ จุ่มลงไป ขึ้นมา สามสิบกีบสดสด กรอบสนั่นจอเลย สดคักสดแนว เนี่ยสีของตับสดๆมันต้องสีนี่นะครับ ตับสดๆ สามสิบกีบ ตับ ตับสดๆกับแจ่วขี้เพี้ย ตับสดๆนะครับรสชาติมันคือจังเขาหย่ำเยลลี่ครับ มันบ่มันบ่เอเละเด้บ่เละเด้ แซ่บขนาด นี่ครับ ตับสดๆ ใส่ขี้เพี้ยหลายโพดมันเลยบ่เข้มข้นครับ ลองย้อนในไกลเบิ่งนะ ขอโทษนะครับ อืม โดนที่หัวไก่พอดี เนื้อสดๆยำปุดๆดีดิ ตับสดๆครับ ครับ ตอนใหญ่กด ฉีกก่อน เสียดายตับได้หน่อยพอดครับ มื้อนี้ ตับสดเยอะ ซื้อมาหลายก็กินว่าเบิดครับ ต้องซื้อมาพอดี ทีนี้ผมซื้อมากินซื้อทีละครึ่งโลครับ ครึ่งโลร้อยยี่สิบบาท กินบ่เบิด อืม อืม ขออนุญาตโยนผักให้ไก่ อึบ อึบอืม กินทุกอย่างไก่นี่ครับ ยังไงไก่แจ้ กินผักกินหญ้า อืม อืม เอานะครับท้ายนี้หลังจากไปแล้วขอบคุณนะครับที่มาติดตามช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากไทยมีขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับจะพบใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ